แชทไหนอ่านข้ามขออภัยนะครับ เมื่อกี้แรปเพลินไปหน่อยแรปยาว โอ้โห แม่ง ไอ้เหี้ยวันนี้คูณ 2 4 ใบ มันยังไงกันครับเนี่ย จุบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จุนบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money that I don't accept.
เดี๋ยวขอเล่าแล้วกันเรื่องของทำยังไงที่จะ reset quest board ให้มีโอกาสสุ่มออกมาแล้วลุ้นให้มันเป็นป้ายที่คูณ 2 นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เริ่มต้นอันดับแรกในแต่ละวัน คุณมาดูที่บอร์ดของคุณก่อน ว่าในแต่ละวันเนี่ยมันมีคูณ 2 อยู่แล้ว เปิดมากี่ใบในแชทยังไม่ได้อ่านแชทต้องขอโทษนะ เดี๋ยวช่วงไหนอ่านแชทแล้วเดี๋ยวอ่านให้ยาวๆนะครับ สมมุติของผมนะครับ วันนี้เปิดมาผมเจอคูณ 2 4 ใบ อันดับแรกเลยครับ รับใบที่เป็นคูณ 2 แล้วทำให้เสร็จก่อน ในที่นี้ผมจะรับไปก่อน 4 ใบ ใบอื่นยังไม่ต้องรับเลยนะครับ ใบอื่นยังไม่ต้องรับเลยนะครับ แล้วก็จะไปทำ4 ใบนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ พีระมิดพอนเทล่าอีสลูดพอนเทล่าเซาเกตพอนเทล่า ผมได้4 quest คูณ 2 วันติดแล้ว โอ้โห ผมนั่งนานๆมาที วันนี้ก็เพิ่งมีวันนี้มาฮอตฮิตชิดแชท ได้4ใบ เมื่อกี้ผมจะเล่าอะไรวะ อ๋อ การ re quest board นะครับ เพื่อนๆ quest board ได้อะไรบ้าง วิชา quest board 101 นะครับ quest board เนี่ย มันจะได้โอดินใช่ไหมครับ อันนี้นะ 1,961 นะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง quest คูณ 2 ให้ดู 1 ใบ ตรงนี้นะ ปกติมันต้องได้ 140 นะครับ ปึ้ง โอดินคูณ เห็นไหม เห็นไหม เห็นนะว่ามันคูณ เห็นปะนี่ดูตรงนี้ก็ได้ จาก 140 นะครับ เป็น 280 นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะส่งอีก ทั้งหมดนะครับ ปึ้ม ปึ้ม ยังไม่จบแค่นี้ครับ เรื่องของการ re quest board นะครับ หลักการของมันก็คือทำไงก็ได้ให้ level up นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยู่เลเวลแรกๆอ่ะ การที่จะ up level หนึ่งเนี่ย มันง่าย คุณไปยิงมอน คุณไปลงดัน คุณไปอะไรอย่างเงี้ย เลเวลแรกๆ 20-30 อ่ะ มันทำได้ 30-40 ก็อาจจะพอทำได้ แต่พอเลเวล50 ขึ้นมาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเห็นประสบการณ์เนี่ย แม่งแค่เนี้ย แต่เป็นความกว้างที่คุณไม่สามารถไปเปิดบอร์ดได้ มันเป็นความกว้างที่คุณไม่สามารถเปิดบอร์ดได้ ถ้าคุณโชคดีนะครับ ถ้าคุณโชคดีในวันนั้น ยังไม่ได้ลง dungeon 3 ครั้ง ก็ไปลงซะ เอ้ย ถ้าคุณโชคร้ายแบบผมคือลงไปแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่มันไม่ได้หมดแค่นั้น มันยังเหลือ Guild Order COC Mission อ่ะเดี๋ยวเราลองส่งออเดอร์กันได้ EXP ป่ะ ไม่ได้ EXP ช่างมัน แต่ว่าที่แน่ๆสิ่งที่ได้คือ COC ใช่ไหมครับ พอมาพูดถึงเรื่อง COC เนี่ยมันก็ต้องเข้าเรื่องของการดอง COC วันหนึ่งเนี่ย COC ทำได้ 10 ครั้ง แต่ใน 1 สัปดาห์เนี่ย คุณสามารถดองได้จนถึงวันที่มัน reset COC กับ reset 100ชั้นนะครับ เวลาเดียวกันก็คือตี 5ของเช้าวันจันทร์อ่ะตี 5เช้าวันจันทร์นะครับ การดอง COC โดยที่ไม่ได้ทำทุกวันเนี่ย ข้อดีหลักๆเลยนะครับ มี 2 อย่าง 1 ถ้าคุณทำ COC วันอาทิตย์ก็คือวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ ไม่ว่าตอนนั้นคุณจะเลเวลอะไร Quest COC มันก็จะได้ค่า EXP ของช่วงเลเวลนั้นๆ หมายความว่า สมมติวันจันทร์คุณเลเวล 50 คุณจะได้ EXP ของ COC เนี่ยเท่าเลเวล 50 แต่ถ้าวันอาทิตย์คุณเกิดเลเวล 55 ใช้เวลา 1 สัปดาห์เก็บไป 5 เวล เวลาคุณทำ COC ตลอด 7 วันก็คือ 70 quest 70 quest นะ ทั้ง 70 quest นั้นคุณจะได้ EXP ของ เลเวล 55 ทั้ง 70 อัน แต่อย่างกรณีของผมวันนี้เนี่ย คือฉุกเฉินนะครับ กรณีอย่างเงี้ยฉุกเฉิน วันนี้วันอะไรละ วันนี้วันอะไรละ วันพฤหัสเอ้ยวันพุธไอ้เหี้ยนี่มันเที่ยงคืนวันพุธนะครับ วันพุธเนี่ยก็คือผมดองมา 3 วันแล้ว จันทร์อังคารพุธ มี 3 ชุด 30 quest ที่ผมยังไม่ได้ส่ง เดี๋ยวผมจะส่ง 30 quest นี้ครั้งเดียวเลย แล้วก็มาลุ้นกันว่า 30 quest ช่องนี้จะได้ขนาดไหน อ่ะ รับมาดูกดรับ COC Mission นะครับ รับเหรียญแมว วิ่งไป 30 quest อ่านแชทกันเพลินเลยกู 30 quest นะ รอหน่อย <laughs> วิธีการทำ quest COC แบบสะดวกสบายนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมี 70 quest เนี่ย ก็แนะนำของ 1 ชิ้นน่ะซื้อแม่งไปเลย 60 อัน แต่ว่าอันเนี้ยผมมีแค่ 30 quest ใช่ป่ะ ผมก็จะซื้อแค่ 40 พอ 40 พอนะ ซื้อ อ้าวมันแค่ 15 อันแล้วโทษที ไม่ได้ดูเลย ซื้อมาทำไม 40 อัน เออช่างแม่งเหอะ ไปเผาโอดิน level up เออใช่ใช่เออเออเออจริงมีโอดินอยู่นี่หว่า ก็โอดินก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ level up ได้นะครับ อะไรก็ได้อะทุกทางที่แม่งได้ EXP อะโอดินลงหอ dungeon COC ที่ดองไว้อะไรก็ได้ เพราะว่าเมื่อคุณ level up quest board มันจะ reset นะครับ ลงหอทำ quest ทำ quest วันนี้ไม่ทันแล้วครับ ถ้าทำ COC ไปแล้ว 2 วันจะดองได้อยู่ไหมดองได้ตลอดครับ reset จนนู่นแหละตี 5วันจันทร์นะครับ ผมว่าไม่น่าพอ 30 quest ไม่พอเหรอ เฮ้ย เรายังเหลือโอดินไง เดี๋ยวเราไป boost กับโอดินได้อีกหน่อยนึง เฮ้ย stamina ยังไม่ได้ใช้เฮียกดโอดินไม่ได้วันนี้ งามไส้แล้ว stamina ยังไม่ได้ใช้เลยครับ เต็ม 4,000 เลยครับ นี่วันนี้กดโอดินไม่น่าได้ ยังไม่ได้ใช้ stamina เลยต้องไม่เก็บสลงสไลด์อะไรก่อน 60,000 EXP ต่อ quest คูณ 30 ประมาณ อ๋อ หมายถึงว่าให้คำนวณก่อนใช่ไหมครับ 60,000 EXP ต่อ quest คูณ 30 ประมาณ1,800,000 EXP แล้วเราก็ไปดูใช่ไหมว่าเราจะอัพพอหรือเปล่า ใบที่รับมาหรือทำแล้วรีเหมือนกันนะครับ เคยรับคูณ 2 มาแต่ส่งไปแล้วคูณ 2 หาย หมายถึงว่าตอนที่เรารับเป็นคูณ 2 แต่พอส่งแล้ว level up คูณ 2 หายเหรอ ได้ด้วยเหรอ ขาดอีก 900,000 จะอัพบอทปกติ 4-6 ชั่วโมง โอ้โห ไม่ไหวว่ะเพื่อน นานไป เดี๋ยวไปหาวิธีเคลียร์ stamina แล้วก็ไปโอดินเอาดีกว่า น่าจะถ้าโอดินน่าจะไว